มาเอาเลขใหม่เอาเลขใหม่สามสองไม่มา
พร้อมแล้วไหว้พระเลย
สามสองไม่มา
อาระหังสัมมา สัมมา
หนึ่งหนึ่ง <laughs> ทุกคนหนึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวแม่จะพาไป อืมหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวแม่จะพาไป ไปดูคำทำนายถ้าคำทำนายดีเลขมันจะมาอืม
ครับซึ่งเดี๋ยวอีกก็ตรง ได้ครับเพื่ออีก
เย่หนึ่งหนึ่งแล้วแหละดังนั้นอ่ะ พร้อมวงวานเผ่า เมื่อพระนันทกุมารพร้อมวงวานเผ่าสโมสร ทำกระทำกิจพิธีการสยุมพรกับบังอรนามชนะปะทะนามพระพุทธองค์ทรงเสด็จในงานนี้พระนันทจรีไม่หมองหมาน ไม่หมองหมางเกิดเริ่มใส่บรรพชาหวังหาทางจะสำเร็จข้าง มรรคผลกุศลชัยได้ไปนี้เห็นทีไม่ลำบากถึงจะจากจำภาคถิ่นอาศัยแม้ไม่กลับก็ไม่ต้องผองโพยภัยแต่ต้องไปพึ่งพาว่าจะมี อันคู่เริ่มพบคือคนแรกมักนาน มา จะเป็นสีสิริแท้แก่ตัวเอ้ย หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง
เจริญพรเจริญพรโมทนาสาธุด้วย
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หนึ่งหนึ่ง อืม
เจริญพรเจริญพร
เดี๋ยวรอให้ทูบหมด
เจริญพรเจริญพร เจริญพรเจริญพร
แม่พาไปดู
เจริญพรเจริญพร เจริญพรเจริญพร เจริญพรเจริญพร
ดีว่าแม่เอากาแฟไปถวายท่าน ฉันได้ฉันฉันกาแฟแฟไปด้วย
เจริญพรเจริญพร
อันนี้คือหัวหมูที่แม่ถวายนะ <coughs>
เจริญพรเจริญพรโมทนาสาธุ เจริญพรเจริญพร อาสีตั้งจิต อธิษฐานว่าวันนี้เรามาถวายสังฆทานเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของพวกเราขออุทิศส่วนกุศลที่พวกเรามาทำบุญในวันนี้ให้ถึงญาติผู้ใหญ่ที่อยู่บนสวรรค์ให้รับรู้ว่าเราได้กตัญญูต่อท่าน
ป๊าป๊าจะเอาไปให้ใครก็ได้นะหัวหมูอ่ะ
ขอท่านมีความ ดีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวก เราขอพระคุณยา
นี่เดียวไปไหน
ทำไมไม่โกนเขาโกนหนวดมั่ง
ไปไปโกนไปโกนแล้วค่อยมาขายลอตเตอรี่
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาขายลอตเตอรี่ แล้วนี่จะไปไหนเราเดี๋ยวไปไปถวายไข่
เออเดี๋ยวเราไปซื้อไข่ยังอ่ะ
ยัง เดี๋ยวซื้อที่แทง แสนตรงนั้น
เดี๋ยวไปพี่ไปกินนมจีนก่อนนะงั้นนะ
ที่ไปกินก่อนก็แล้วกันไปได้
เนาะไม่มีเข็มนาฬิกา
ทุกหมดใช่ไหมเข้าลาใช่ไหม
อืม
โอเคโอเค
มัน แม่พูดแล้วว่าวันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์อะเล่นยาก เล่นยากมัน การที่จะถูกหวยเสาร์อาทิตย์ยากลูกคำนวณยาก แล้วงวดนี้ก็ต้องระวังแม่พูดแล้วว่าให้ระวังนะ อืมเพราะแม่ไม่เคยเปิดไพ่ได้แบบสามสามแบบเนี้ย อืม มันเล่นยากแล้วมันก็แม่ก็เตือนแล้วแม่ไม่ได้บอกว่า อืม ไปแก้บนใช่จ้ะ เดี๋ยวแม่จะพาไปกินขนมจีน แต่แม่ก็ยังไม่หิวนะ
เดี๋ยวห้องน้ำ มาลาย
โอ้ย ผมระวังตั้งแต่งวดที่แม่บอกสองสองแล้วล่ะแต่มันมาออกเจ็ดเจ็ดกับศูนย์ศูนย์ อืมเพราะว่า มันเล่นยากไง แม่ก็บอกแล้วว่าให้ระวังเพราะว่ามัน มัน